ชาวต้ง ในเงาแห่งไทย กะได สู่กลุ่มชาติพันธุ์ต้ง ประวัติศาสตร์ และวิวัฒนาการของชาติพันธุ์แห่งขุนเขาตะวันตก จากเผ่าโบราณ ชาวต้งเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิม ที่อาศัยอยู่ในดินแดนตอนใต้ของจีน มายาวนาน เชื่อกันว่า บรรพบุรุษของพวกเขา สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มชนเผ่าโบราณ ในชื่อหลีเยว หรือไปเยว ซึ่งเคยตั้งถิ่นฐานในแถบลุ่มแม่น้ำแยงซี และทางใต้ของจีน เมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ และภาษาศาสตร์ ชี้ว่าชาวต้งมีความใกล้ชิดกับกลุ่มชาวจ้วง และชาวปูอี เป็นชนเผ่าในตระกูลภาษาไทย กะได นักภาษาศาสตร์ และนักชาติพันธุ์วิทยา ต่างยืนยันตรงกันว่า ชาวต้งมีรากเหง้าทางภาษา และชาติพันธุ์ อยู่ในกลุ่มคร่าไทยหรือตระกูลไทย กะได จัดอยู่ในภาษาคำซุย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวภาษาไทย กะได เช่นเดียวกับชาวจ้วง ชาวไทย และชาวหลี โดยพวกเขาสืบสายมาจากกลุ่มโบราณ ที่เรียกว่าเป่ยเยว หรือเยวทางเหนือ ซึ่งอาศัยอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำแยงซีตอนล่าง ในสมัยราชวงศ์ฮั่น 206 ปีก่อนคริสตกาล ชาวต้งถูกบันทึกไว้ในเอกสารจีนโบราณว่า เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มปะเยว หรือชนร้อยเผ่าเยว ซึ่งเป็นชื่อรวมของชนพื้นเมืองต่างๆ ในภูมิภาคนี้อยู่ในยุคสามก๊ก คศ 220 280 ช่วงสมัยราชวงศ์ฮั่น ราว 206 ปีก่อนคริสต์ศักราช 220 หลังคริสต์ศักราช ชนกลุ่มนี้ค่อยๆ ถูกผลักดัน ให้ถอยร่นลงใต้ ด้วยแรงกดดันจากการขยายอำนาจของรัฐฮั่นทำให้ชาวต้งค่อยๆ อพยพลงมา สู่พื้นที่ภูเขาทางตอนใต้ ซึ่งครอบคลุมปัจจุบัน คือมณฑลกุ้ยโจว หูหนาน และกวางสี และในยุคราชวงศ์ถัง 608 907 ชาวต้ง เริ่มถูกเรียกว่า ต้งหมาน ซึ่งหมายถึงชนเผ่าที่อาศัยในหุบเขาและถ้ำ ในช่วงราชวงศ์ถังและซ่ง ศตวรรษที่ 7 13 เริ่มปรากฏหลักฐานทางบันทึกจีนที่กล่าวถึงชาวต้ง โดยเรียกชื่อหลากหลาย เช่นตง หรือหนานหมาน เถื่อนทางใต้ ซึ่งสะท้อนมุมมองจากส่วนกลางที่มองกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ว่าต่างวัฒนธรรม หรือเถื่อน ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีการจัดเก็บส่วย ควบคุมพื้นที่และกำหนดเขตการปกครอง ในช่วงราชวงศ์หมิง และชิง คศ 1368 1912 ชาวต้ง เริ่มก่อรูปเป็นชุมชนที่ชัดเจน ในเขตกุ้ยโจว หูหนาน และกวางสี เนื่องจากภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง และหุบเขาลึก จึงช่วยปกป้องพวกเขาจากการรุกรานของรัฐจีนกลาง ทำให้วัฒนธรรมดั้งเดิมยังคงอยู่ แต่ละหมู่บ้านปกครองตนเองผ่านระบบผู้อาวุโส และมีการสร้างหอกลอง เป็นศูนย์กลาง การตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่นกฎหมายหมู่บ้าน การแบ่งปันทรัพยากรน้ำ และการแก้ไขข้อพิพาท การปะทะกันกับอำนาจกลางเกิดขึ้นเป็นระยะ โดยเฉพาะในช่วงราชวงศ์หมิงและชิง ที่มีการต่อต้านขนาดเล็กหลายครั้ง ในพื้นที่ชาวต้ง ความเปลี่ยนแปลงจากภายนอก ปลายราชวงศ์ชิง เข้าสู่ยุคสาธารณรัฐ ปลายคริสตวรรษที่ 19 ต้นศตวรรษที่ 20 ชาวต้งต้องเผชิญทั้งภัยสงครามกลางเมือง ความอดอยาก และแรงกดดัน จากการรวมศูนย์ของรัฐใหม่ พื้นที่ภูเขาถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ส่งผลให้วิถีชีวิตของชาวต้ง ซึ่งพึ่งพาเกษตรกรรม แบบพึ่งตนเอง ต้องแปรเปลี่ยน ในช่วงหลังการปฏิวัติ คอมมิวนิสต์ ปี 1949 รัฐบาลจีน เริ่มส่งเสริมการยอมรับความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และในปี 1954 รัฐบาลได้จดทะเบียนชาวต้ง เป็นหนึ่งใน 56 กลุ่มชาติพันธุ์ อย่างเป็นทางการของประเทศ ชาวต้ง สร้างอารยธรรมที่ผสมผสาน ระหว่างความเชื่อดั้งเดิม กับภูมิปัญญาการใช้ชีวิต เช่นระบบชลประทานแบบขั้นบันได พัฒนาการทำนาขั้นบันได ควบคู่ไปกับการเลี้ยงปลาในนาข้าว สถาปัตยกรรมไม้ไร้ตะปู ทั้งหอกลองและสะพานสายรุ้ง สร้างด้วยเทคนิคการเข้าไม้ แบบที่ซับซ้อน ภาษาต้ง จัดอยู่ในตระกูลภาษาไท-กะได มีระบบเขียนของตัวเอง ที่พัฒนาจากอักษรจีน ปรับให้เข้ากับเสียงต้ง หลังการก่อตั้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน คศ 1949 รัฐบาลจีน ได้จัดตั้งเขตปกครองตนเองชนชาติต้ง ในมณฑลกุ้ยโจว และส่งเสริมการรักษาวัฒนธรรมต้ง ผ่านนโยบายกลุ่มชาติพันธุ์ ปัจจุบัน แม้ชาวต้งจำนวนหนึ่ง จะย้ายเข้าเมือง หรือทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แต่ชุมชนหลายแห่งยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้ ในศตวรรษที่ 21 ชาวต้งเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง จากการกลืนกลายทางวัฒนธรรม วัยรุ่นต้งจำนวนมากหันไปใช้ชีวิตแบบเมือง การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งแม้จะสร้างรายได้ แต่บางครั้ง ก็ทำให้ประเพณีดั้งเดิม ถูกปรับเปลี่ยนเพื่อการแสดง เด็กรุ่นใหม่บางส่วน ไม่สามารถพูดภาษาต้งได้คล่อง อย่างไรก็ตาม ยังมีความพยายามอนุรักษ์ เช่น การบันทึกเพลงต้งใหญ่ ในฐานะมรดกโลกโดยยูเนสโก แม้จะอยู่ภายใต้การปกครองของจีน แต่ชาวต้งยังคงรักษาโครงสร้างทางสังคม แบบชุมชนปกครองตนเอง โดยมีผู้นำหมู่บ้าน ระบบเครือญาติ และพิธีกรรมดั้งเดิม แม้จะผ่านประวัติศาสตร์ แห่งการปรับตัว และต่อต้าน แต่ชาวต้งยังคงรักษาเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างมั่นคง โดยเฉพาะในเรื่อง เพลงประสานเสียงดั้งเดิม เพลงต้งที่ใช้ในการส่งต่อวรรณกรรมปากเปล่า ประวัติศาสตร์ และคติชน ปี 2009 เพลงต้งได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โดยยูเนสโก ถือเป็นชัยชนะเชิงวัฒนธรรม ของชนเผ่าที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเถื่อน ในขณะเดียวกัน หมู่บ้านดั้งเดิมเช่นเซออกซิงดงวิลเลจและแทงแอนดองวิลเลจกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ มีโรงเรียนที่สอนภาษาและวัฒนธรรมต้ง โดยความร่วมมือ ระหว่างรัฐและชุมชน ประวัติศาสตร์ของชาวต้ง อาจไม่อยู่ในตำราเรียนระดับชาติ แต่อยู่ในเสียงเพลง อยู่ในไม้แต่ละชิ้น ของหอ กลอง อยู่ในทุ่งนาขั้นบันได และวิถีที่พยายามรักษา ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประวัติของชาวต้งไม่ใช่เรื่องของอาณาจักรหรือสงครามใหญ่ แต่คือ ประวัติศาสตร์ของการดำรงอยู่อย่างเงียบๆ แต่แนบแน่นกับผืนแผ่นดิน และวันนี้เรื่องราวเหล่านั้น ผ่านเสียงเพลง ผ่านรอยยิ้ม และผ่านชุมชน ที่ยังยืนหยัดอยู่กลางขุนเขา ชาวต้งเป็นหนึ่งใน 56 กลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในจีน มีประชากรโดยประมาณมากกว่า 3 ล้านคน ตามข้อมูลปัจจุบัน อาศัยกระจายอยู่ในมณฑลทางตอนใต้ของจีน โดยเฉพาะในเขตปกครองตนเองชาวต้ง แห่งเคียนดองเนินในกุ้ยโจว ซึ่งเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมของพวกเขา สถาปัตยกรรม อันเลื่องชื่อ หอกลองและสะพานสายรุ้ง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของชาวต้ง ที่สร้างขึ้น โดยไม่ใช้ตะปู แม้แต่ตัวเดียว สะพานสายรุ้ง สะพานไม้ที่มีหลังคาคลุม มักสร้างข้ามแม่น้ำเพื่อให้ผู้คนได้พักผ่อน และหลบฝน นับเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีในชุมชน ชาวต้งดำรงชีวิตด้วยการทำนาแบบขั้นบันได และเลี้ยงปลาในนาข้าว ซึ่งแสดงถึงความชาญฉลาดในการจัดการทรัพยากรน้ำ ผู้หญิงต้งมักสวมเสื้อปักลายสีสันสดใส และเครื่องประดับทำจากเงิน ส่วนผู้ชาย นิยมเสื้อสีน้ำเงิน หรือดำแบบเรียบง่าย ดนตรีต้ง เพลงขับร้องประสานเสียง โดยเฉพาะเพลงต้งใหญ่ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้โดยยูเนสโกในปี 2009 ชาวต้ง นับถือธรรมชาติและบรรพบุรุษ มีเทศกาลสำคัญ เช่นเทศกาลกินใหม่ ฉลองการเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ เทศกาลส่วงชี วันแห่งความรัก ที่หนุ่มสาวจะพบปะ และร้องเพลงเกี้ยวพาราสี แม้ชาวต้งจะยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ได้ดี แต่การพัฒนาเมืองและการท่องเที่ยวก็ส่งผลให้วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไป บางหมู่บ้านกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้แล้ว ยังอาจทำให้ความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมจางลง ชาวต้งคือตัวอย่างของกลุ่มชาติพันธุ์ที่สามารถรักษาความสมดุล ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติไว้ได้อย่างน่าทึ่ง ผ่านสถาปัตยกรรมอันชาญฉลาด ดนตรีที่สะท้อนจิตวิญญาณ และวิถีชีวิตที่เคารพสิ่งแวดล้อม การศึกษาวัฒนธรรมต้งจึงไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจความหลากหลายของมนุษยชาติ แต่ยังเป็นบทเรียนว่าการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน นั้นเป็นไปได้ หากมีโอกาสเดินทางไปยังมณฑลกุ้ยโจวหรือกวางสี ลองแวะชมหมู่บ้านต้ง เพื่อสัมผัสความงามของหอกลอง และฟังเสียงเพลงประสานเสียง ที่ก้องกังวาน ผ่านหุบเขา แห่งขุนเขาตะวันตกของจีน
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。用高娘话讲是：一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。